ตักว่ากลุ่มบริหารหนี้เนี่ยเป็นลักษณะเลือกซื้อเฉพาะตัวมากกว่าค่ะ
อืม
ตักว่าแบมเนี่ยคืออ่ะถ้าเราเทียบกับ เจ เอ็ม ที คือความสามารถในการตามเก็บหนี้หรือว่าการบริหารถ้าเราเทียบในเชิงนี้ก่อนตักว่าเขายังสู้ เอ่อ เจ เอ็ม ที ไม่ได้ในมุมตักละกัน
อืม
ที่หนึ่งยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนใจก็ยังชอบ เจ เอ็ม ที อยู่เหมือนเดิม
ขยับไปถึงภาพรวมของกลุ่มบริหารหนี้ครับคุณตาครับ กลุ่มบริหารหนี้ดูเหมือนจะมีจะมีออร่ามากขึ้นในช่วงที่มีสตอรี่เรื่องการจัดตั้ง
ค่ะ
Joint Venture กับบรรดาสถาบันการเงินต่างๆนะครับ แล้วก็มีบางช่วงที่ราคาก็ลงก็ลงกันทั้งกลุ่มเลยนะครับ มีขึ้นมีลงแล้วก็ไม่แน่ใจว่ายามนี้นะออร่าหรือว่าโฟกัสจะกลับมาที่กลุ่มนี้อีกครั้งแล้วบ้างหรือยังครับสำหรับกลุ่มบริหารหนี้ครับคุณตั๊ก
ตักว่ากลุ่มบริหารหนี้เนี่ยเป็นลักษณะเลือกซื้อเฉพาะตัวมากกว่าค่ะ
อืม
ก็เอ่อถ้าถ้ามาประเด็นเรื่องของ
ครับ
เอ เอ็ม ซี เจ วี เนี่ยต้องบอกว่าถ้าณต้นปีตักคิดว่าแบงค์น่าจะสนใจมากกว่านี้ แล้วก็แบบน่าจะเกิดพวก
อืม
เจ วี เอ เอ็ม ซี ที่เร็วกว่านี้ แต่ว่านี่ผ่านไปเดือนแปดแล้วอะค่ะ ก็มีประกาศออกมาจริงจังแค่คนเดียวก็คือ เจ เอ็ม ที กับ K-Bank ส่วนแบงค์ที่เหลือเนี่ยที่เราสอบถามจากทางผู้บริหารนะคะ
อืม
ก็คือเอ่ออาจจะสนใจแต่ว่ายังมีเรื่องอื่นที่ยังต้องทำอยู่ก็ไม่รีบละกันขอค่อยๆศึกษาไป
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนนี้แบงก์ก็ยังสามารถปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาวช่วยเหลือลูกค้าได้ เพราะฉะนั้น เอ็น พี แอล อาจจะยังไม่ได้พุ่งขึ้นมาแรงอะค่ะ ก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยมองว่าตัว เจ วี เอ เอ็ม ซี มันมันดูเกิดช้ากว่าที่มองไว้ก็เลยยังถือว่าถ้ามุมตักเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ได้เด่นมากนัก
ครับอ่ายังไม่ค่อยเด่นนะครับทีนี้ครับคุณตั๊กขอขอเจาะไปตัวสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับอย่างแบมเนี่ยคนก็ถามเยอะครับคุณตั๊กนะข่าวดีก็คือเนี่ยก็ก็จะมีมีโปรเจกต์ที่น่าจะส่งผลบวกต่อกำไรแล้วก็คาดว่างบไตรมาสสองก็มีลุ้นด้วยแต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยลบซึ่งจะตรงข้ามกับ K-Bank ก็คือเรื่อง เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับเพราะ K-Bank เนี่ยคาดว่าจะเข้าแต่แบมเนี่ยคาดว่าจะถูกเอาออกนะแล้วก็น่าจะมีลุ้นจะมีแรงเทขายก่อนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะทราบผลหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แต่ก็ น่าจะเป็นปัจจัยกดดันในช่วงนี้ด้วยนะครับคุณตั๊กมีเอาลุกยังไงบ้างต่อตัวของแบมครับคุณตั๊ก
ตักว่าแบมเนี่ยคืออ่ะถ้าเราเทียบกับ เจ เอ็ม ที คือความสามารถในการตามเก็บหนี้หรือว่าการบริหารถ้าเราเทียบในเชิงนี้ก่อนแต่ว่าเขายังสู้ เอ่อ เจ เอ็ม ที ไม่ได้ในมุมตักละกัน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยลักษณะของประเภทเอ่อสินทรัพย์ที่บริหารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น secure อะค่ะก็คือมีหลักทรัพย์ค้ำประกันพวก เอ็น พี แอล ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อืม
มันก็เลยทำให้ตัวกำไรในแต่ละ quarter เนี่ยของแบมอะค่ะลักษณะของเขามันจะไม่ค่อย smooth มันจะไม่ค่อยเหมือน เจ เอ็มที
อืม
ที่แบบกำไรอ่ะ pattern เป็นแบบนี้นะโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าแบมเนี่ยเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตลอดมันก็เลยทำให้เอ่อการที่จะเทรดได้พรีเมียมสูงๆถ้าเทียบเท่ากับ เจ เอ็ม ที นะแต่คิดว่าไม่ใช่แต่ว่าต้องบอกว่าณตรงนี้คือ valuation แบมมันลงมาลึกมากๆจริงๆจนตอนนี้เทรดประมาณสักแบบ เอ่อ สิบหก สิบเจ็ด เท่าของ พี อี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถ้าเทียบกับคาดการณ์กำไรที่น่าจะเติบโตได้แบบ
ครับ
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต้นๆนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่สมเหตุสมผลเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเรามองในเชิงของ outlook quarter สอง รวมถึงในในช่วงที่เหลือของปีเนี่ย แต่ว่ากำไรเขาก็จะค่อยๆเติบโตได้ดีขึ้นนะคะคือ quarter หนึ่งต้องบอกว่ากำไรของแบมเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่า quarter สอง
ครับ
สาม สี่ แต่ว่า pattern มันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็คือตาอาจจะไม่ได้ชอบที่สุดในกลุ่ม แต่ว่าณ valuation ตรงเนี้ยตาว่าซื้อได้
ไม่ได้ชอบมากที่สุดในกลุ่มอ่าคุณตั๊กบอกแล้ว <chuckles> นะแต่ว่าถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อแบมใช่ไหมครับเป้าพื้นฐานปลายปีของแบมเท่าไหร่ครับคุณตั๊ก
ใช่ เอ่อแบมเรายังไม่ได้โลเป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายเป็นของปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
โอ้โหก็ยังสูงอยู่เลยนะครับเป้าปลายปี ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์สำหรับแบม เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อนะครับ เอาละครับถ้าแบมไม่ใช่ที่หนึ่งในใจคุณตั๊กแล้ว top pick ในกลุ่ม AMC บริหารหนี้เป็นใครครับคุณตั๊กครับ
ที่หนึ่งยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนใจก็ยังชอบ เจ เอ็ม ที อยู่เหมือนเดิม เจ เอ็ม ที เนี่ยคือตั๊กคิดว่าอย่าง quarter หนึ่งกำไรออกมาไม่ได้ดีมากนัก เพราะว่าเขาโดนกดจากตัวธุรกิจประกันนะคะ คือฝั่งของธุรกิจตามหนี้จริงๆถือว่ายังดีอยู่ แต่ว่าธุรกิจประกันไม่ดี มันก็เลยกดทำให้กำไรเนี่ยออกมาดูจะผิดหวังจากที่เรามองไว้ แต่เราว่า quarter สองเนี่ยมันจะกลับมาเรียกว่าเข้ารูปเข้ารอยแล้วแหละสำหรับ เจ เอ็ม ที แล้วก็ทิศทางต่อไปในอนาคตยังเห็นกำไรที่น่าจะยังมีการเติบโตได้ดีอยู่
อืม
ความสามารถในการแบบตามเก็บหนี้ คือแม้ว่าจะเจอพวก inflation เอ่อ อะไรพวกเนี้ยเขายังบริหารจัดการในเชิงการเก็บหนี้ได้ดีอะค่ะ ตัว cash collection นี่เรียกว่าไม่แผ่วเลย ก็คิดว่า outlook สำหรับ
อืม
เจ เอ็ม ที ยังค่อนข้างดีอยู่ ส่วนการ เจ วี กับ K-Bank เนี่ย ตักว่าก็เป็นเรื่องดีในการที่เขา secure supply ในการบริหาร เอ็น พี แอล แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากนัก แต่ว่าปี สองพันยี่สิบสอง กำไรมันแบบน่าจะบางมากๆ ไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆก็ ยังไม่ได้เยอะนะคะ คือรอบของการบริหารจัดการเนี่ย ต้องบอกว่าธุรกิจ AMC อะค่ะ มันไม่ใช่แบบไป โอน เอ็น พี แอล มาซื้อ เอ็น พี แอล มาแล้วมันตามเก็บหนี้ได้ทันที โอ้โห สะท้อนเป็นภาพกำไร มันอาจจะมีรอบของการที่ต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่าเอ้ยจ่ายได้ไหมจ่ายแบบไหนอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นกว่ากำไรมันจะเข้ามาแบบเยอะจริงๆอะ
อืม
แต่ว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าแม้กระทั่งแบบไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่โดยรวมตัว เจ เอ็ม ที เองอะค่ะ กำไรเขายังเติบโตแรง เพราะฉะนั้นตักก็เลยยังให้เป็น top pick ของของตักอยู่
นะ top pick กลุ่ม AMC ก็คือ เจ เอ็ม ที นั่นเองนะครับแนะนำซื้อนะครับคุณตั๊กเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับ
เป้าเนี่ย อันนี้เรา low fair ไปแล้วนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ เก้าสิบสอง บาทค่ะ
เอ่อเก้าสิบสอง บาทนะปลายปีหน้านะครับ
ใช่ค่ะ
แนะนำซื้อ เจ เอ็ม ที ชอบมากที่สุดในกลุ่มเป้าพื้นฐาน เจ เอ็ม ที ปลายปีหน้า เก้าสิบสอง บาทก็มีอย่างน้อยสองโบรกที่ผมตามอยู่เนี่ยนะแนะนำซื้อ เจ เอ็ม ที ให้เป้าไว้ประมาณมากกว่าร้อยครับคุณตั๊กประมาณหนึ่งร้อยสามบาท คุณตั๊กนี่ถือถือว่ายังยังไม่ได้ดูเดือดสุดนะครับเบาๆนะครับเก้าสิบสอง บาทนะปลายปีหน้าสำหรับ เจ เอ็ม ที นะครับ Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่สิบครับ Money Plus ออนไลน์ศูนย์หนึ่งศูนย์ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น ครับท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูให้เกียรตินะครับมาให้ความรู้ให้กลยุทธ์ ในการเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น ครับ Money Plus ออนไลน์ศูนย์หนึ่งศูนย์ รอบสดในวันที่เก้าและวันที่สิบหกสิงหาคมทุ่มหนึ่ง แล้วตามด้วย คิว แอนด์ เอ สดอีกสองรอบครับ นะแล้วก็จำนวนจำกัดจริงๆเพราะเราอยากให้นะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับคนที่สนใจตั้งใจแล้วเห็นว่านี่คือจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมมากที่สุดในการทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น กลยุทธ์ทั้ง การเล่นเก่งสั้นๆและการหาหุ้น ยูเทิร์น เพื่อเอาไว้ลงทุนระยะกลางยาวด้วย นะเจาะลึกมากๆและเหมาะสมกับสถานการณ์มากที่สุดนะครับสนใจเชิญครับสำรองที่นั่งด่วนครับ ช่องทางเดิมช่องทางเดียว ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจเชิญได้เลย